สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพธิ์นะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่อำเภอปลาปากนะคะ อยู่อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนมนะคะ นี่ สถานีตำรวจ ไม่ใช่สำนักงานเทศบาลตำบลปลาปากนะคะ อำเภอปลาปากนะคะโอ้แดดร้อนมากเลยนะคะ ทุกคนวันนี้สุดๆเลยนะคะ โอ้โห วัยรุ่นซิ่งน่าดู วันนี้จะพาไปดูตลาดที่ อำเภอปลาปากนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ ถ้าสามารถ ซื้อได้ก็ซื้อค่ะ อะไรนี่คอกหมูนะ โอ้โหรถนะคะ ก็ข้ามถนนไปก่อน ระวังรถนิดนึง โอ้ อากาศนี่สุดยอดเลยค่ะ ไม่บอกไม่รู้ว่าเป็นหน้าฝนนะคะเนี่ย ก็เด็กน้อยวัยรุ่น มีหอนาฬิกาด้วยนะ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นสถานีตำรวจเนาะ ป้อมตำรวจแล้วก็ว่าได้นะคะ ไม่ใช่สถานีตำรวจนะป้อมตำรวจนะคะ นานมากแล้วที่ไม่ได้มานะคะ ประมาณ ปีกว่าๆนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ปลาเผานะคะ โอ้น่าอร่อยมากเลยปลาเผาเนี่ย เป็นตลาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ พอสมควรค่ะ จะซื้ออะไรดีนะคะ ตลาดที่นี่ก็ พอๆกับตลาดกุสุมานบ้านเราเลยนะคะ คือ ไม่เล็กไม่ใหญ่ อันนี้50 บาท ถั่วต้มนะคะ ขนมจีน มีอะไรที่น่ากินบ้างไหมนะ นี่คุณยายขายผัก มีแต่คุณย่าคุณยายเนาะขายนะคะ มีแต่คุณย่าคุณยายทั้งนั้นเลยนะคะ ที่มาขายของวันนี้ ดูนะคะ โอ้โห มีแต่รุ่นคุณยายทั้งนั้นเลยอ่ะ คุณยายขายดีนะคะ นี่มีหลากหลายสีมากเลย สาคู20 บาทนะคะ มีอาหารป่าไปเนาะ อินทผลัมนะคะ เดี๋ยวเดินดูตลาดฝั่งโน้นก่อน คุณยายขายปูนะคะ แล้วก็อันนี้10 บาทเอง อาหารป่า 10 บาท 10 บาท อันนี้หอยนะคะ
หอยเลื่อยจ้าถ่ายเลยนะคะ
หอยเลื่อย <laughs> หอยเลื่อย ไปเรื่อย
หอยเลื่อยไปเรื่อยๆค่ะ
<laughs> ค่ะ อือหือ
หล่นมาแล้ว ฮะ
อันนี้คือกองละ 10บาท
คุณจะหมดแล้วยายยังค่ะ
4 หน่อ 10 บาทนะคะ
นี่
ไม่รู้จะซื้ออะไรแต่ว่าเราเดิน ดูของไปเรื่อยๆนะคะ โทษค่ะ ป้าหน่อไม้ลำใหญ่ๆนะคะ โอ้เนาะทุกคนดูหน่อไม้หน่อไม้อะไรเนี่ย ป้าหน่อไม้ยังค่ะยายนี่
ไม่ไฟฟ้า
หน่อไม้ป้าบ่ ปอลำใหญ่ขนาดเลย สุดยอดลำอ่ะ เพิ่งเคยเห็นนะคะนี่ ป้าใหญ่ป่านนี้บ่
หน่อไม้ไฟฟ้าอันนี้มั้น
โอ คนละพันกันแน่เลยกับตัวนี้เนาะ
ยังเป็นหน่อต่ำมันก็เลยบ่แดง
หน่อต่ำอันนี้หน่อสูง
อันนี้หน่อสูงมันขึ้น
อ๋อ
มันก็เลยหน่อแดง
ลำใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะ20 บาทนะคะ
บาท
20 บาทไม่แพงโอ้ นี่120
เอาอะไรดีคะ
ขอบคุณค่ะ ตลาดอีสานบ้านเรานะคะ ที่นี่ก็ไม่ไกลจากบ้านมาดามโมโพสักเท่าไหร่ประมาณ เกือบ40 กิโลนะคะ ความห่างกันนะคะ
มะขามสามชั้น
ส่วนมากก็จะเป็นคุณป้าคุณยายนะคะ ที่มาขาย วันนี้ได้มาเดินตะลุสำรวจตลาดที่นี่นะคะ ดูเด็กน้อยขายของน่ารักจังเลยอ่ะ ลูกละ30 บาท <laughs> สวัสดีค่ะ ถามว่าเราจะซื้ออะไรไหมก็ไม่รู้จะซื้ออะไรนะคะ เดินเดินเล่นนะคะ อันนี้เป็นโรตีนะคะ สวยๆน่ากินมากเลยอ่ะ ตรงนี้เป็นหอนาฬิกานะคะ โรตีอ้วนไม่กิน นี่นะคะ อันนี้คือส่วนของตลาดนะคะ มาเดินเล่นค่ะ สุดท้ายก็ไม่ได้อะไร เดินกลับไปที่รถก่อนนะ ใช้ทางม้าลายดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะ ขออนุญาตใช้ทางม้าลาย มันจะได้ปลอดภัยสำหรับเรานะคะ โอ้ย แดดนี่สุดๆไปเลยค่ะทุกคน เหตุร้ายเหตุด่วนแจ้งได้นะคะ ตอนนี้คืออยากเข้าห้องน้ำอ่ะ ติดต่อสอบถาม ปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหนวะ มันร้อนแบบสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ร้อนแบบว่ามันจนเผาหน้าเลยนะคะ โน่นรถจอดอยู่ตรงโน้นเลยนะคะ เดินกลับไปที่รถดีกว่า เบิ้งเบิ้งเบิ้งดวงอาทิตย์นะ ใส่ลง ใส่ลงหาลางมาดูดวงอาทิตย์นะ สุดๆแท้นอ โอเคนะคะ ขออนุญาตเดินทางกลับก่อน เขามีอะไรขายไหม 90 บาท บักนัดนะคะ บักนัด 20 บาท เราไม่อยากกินหวานมากอะทุกคนบางทีอะ คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้สวัสดีค่ะ โอ้ย ฮอนเด้ ฮอนเด้ โอ้ย สุดยอดไปเลย โอ้ย อุ้ยเนาะ